ลองนึกภาพดูนะคะ ตั้งแต่ก้าวเข้าสำนักงาน
เอาเถอะสายนิดสายหน่อยผมเข้าใจ งานนะแบ่งให้เท่าๆกัน
มีปัญหาปรึกษารุ่นพี่
ถึงเวลาพักต้องพัก ขาดเหลืออะไรบอกป้าแก เจอแบบนี้บ่อยๆก็อารมณ์เสีย
โชคดีที่ได้เมล็ดฟักทองตรามือมาช่วยเปลี่ยนอารมณ์
สะอาดมีประโยชน์
เมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือก
แล้วอย่าลืมเมล็ดแตงโมด้วยนะคะ
ลองนึกภาพดูนะคะ ตั้งแต่ก้าวเข้าสำนักงาน
เอาเถอะสายนิดสายหน่อยผมเข้าใจ งานนะแบ่งให้เท่าๆกัน
มีปัญหาปรึกษารุ่นพี่
ถึงเวลาพักต้องพัก ขาดเหลืออะไรบอกป้าแก เจอแบบนี้บ่อยๆก็อารมณ์เสีย
โชคดีที่ได้เมล็ดฟักทองตรามือมาช่วยเปลี่ยนอารมณ์
สะอาดมีประโยชน์
เมล็ดฟักทองตรามือแค่แกะเปลือก
แล้วอย่าลืมเมล็ดแตงโมด้วยนะคะ